ต้อนรับสู่จักรวาลแห่งการดูดวง ช่องที่เชื่อมกับพลังงานแห่งจักรวาล ผ่านการทำนายดวงไพ่ตัวเลขและราศี ไม่ว่าคุณจะกำลังสับสนเหนื่อยล้าหรือมองหาคำแนะนำคลิปนี้อาจมีคำตอบที่จักรวาลส่งมาเพื่อคุณค่ะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยกับราศีกรกฎ ราศีกรกฎ วันที่ 21 มิถุนายน ถึงวันที่ 22 กรกฎาคม ครึ่งปีหลัง 2568 ชาวราศีกรกฎผู้เปี่ยมไปด้วยความอ่อนโยนและใส่ใจผู้อื่น ในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2568 นี้คุณจะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในชีวิตส่วนตัวและครอบครัว เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้สร้างรากฐานที่มั่นคงและค้นพบความสุขจากภายในค่ะ การงานและการเงิน ในด้านการงานคุณจะได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถในด้านการดูแล การจัดการหรือการประสานงานซึ่งจะทำให้คุณเป็นที่พึ่งพาและได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนร่วมงานและผู้บริหาร หากคุณทำงานที่เกี่ยวการบริการ สุขภาพหรืออสังหาริมทรัพย์จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะประสบความเป็นพิเศษ ความละเอียดรอบคอบและความใส่ใจในรายละเอียดของคุณจะเป็นจุดแข็ง หากกำลังมองหาการเปลี่ยนแปลงหรือโอกาสในการเติบโต อาจมีข้อเสนอที่น่าสนใจเข้ามาในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน แต่คุณต้องมั่นใจว่าสิ่งนั้นสอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาวของคุณ สำหรับเรื่องการเงินสถานะทางการเงินของคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้น อาจมีรายได้พิเศษเข้ามาจากการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือจากการช่วยเหลือดูแลครอบครัว อย่างไรก็ตามระวังเรื่องการใช้จ่ายเพื่อคนในครอบครัวที่มากเกินไป หรือการตัดสินใจลงทุนโดยใช้อม ควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจทำธุรกรรมสำคัญ เพื่อให้มั่นใจว่าเงินของคุณจะงอกเงยอย่างยั่งยืน ความรักและความสัมพันธ์สำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่น่าสนใจจากการเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว หรือการช่วยเหลือผู้อื่นคนคนนั้นอาจเป็นคนที่มีความอบอุ่น เข้าอกเข้าใจและพร้อมที่จะสร้างครอบครัวไปกับคุณ ลองเปิดใจและให้โอกาสตัวเองได้ทำความรู้จักกับคนใหม่ๆนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นและอบอุ่นมากขึ้น คุณและคนรักจะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันในบ้าน สร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและปลอดภัย การดูแลเอาใจใส่ ซึ่งกันแอละกันจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามระวังเรื่องอารมณ์ขึ้นลงหรือความขี้กังวลของคุณเอง ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ได้ ควรเปิดใจพูดคุยและแบ่งปันความรู้สึกกับคนรักอย่างสม่ำเสมอ สุขภาพ โดยรวมแล้วสุขภาพของคุณในช่วงครึ่งปีหลังนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ควรระวังเรื่องระบบทางเดินอาหาร อาจมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อหรือกรดไหลย้อนได้ง่ายควรใส่ใจเรื่องอาหารการกินให้มากขึ้น หลีกเลี่ยงอาหารรสจัดและอาหารที่ไม่สะอาด นอกจากนี้ระวังเรื่องความเครียดสะสมจากการแบกรับภาระมากเกินไป ซึ่งอาจส่งผลต่อสุขภาพจิตควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายจิตใจ เช่นการทำสมาธิโยคะหรือการอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ คำแนะนำสำหรับชาวราศีกรกฎ สร้างความมั่นคงในชีวิต การวางรากฐานที่แข็งแกร่งจะนำมาซึ่งความสุขและความสบายใจ บริหารจัดการการเงินอย่างชาญฉลาด แม้จะมีรายได้เข้ามาแต่การวางแผนที่ดีจะช่วยให้คุณมั่งคั่งในระยะยาว เปิดใจสื่อสารกับคนรัก การพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาจะช่วยให้ความสัมพันธ์ราบรื่นและเข้าใจกันมากขึ้น ดูแลสุขภาพกายและใจ การรักษาสมดุลของชีวิตจะทำให้คุณมีพลังในการทำสิ่งต่างๆ และมีความสุขอย่างแท้จริง ขอให้ชาวราศีกรกฎมีครึ่งปีหลังที่เต็มไปด้วยความสุข ความอบอุ่นและความมั่นคงในทุกด้านของชีวิตนะคะ